ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้ คุณนิสาสวัสดีค่ะ คุณหมาแมวสวัสดีเจ้าเด้อคุณนิสา ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจค่ะ
ค่ะแม่คิมก็จะรอให้น้ำมันของเราร้อนดีนะคะพอน้ำมันเราร้อนดีประมาณนี้ค่ะก็วิธีเช็คง่ายๆนะคะ ว่าน้ำมันของเราใช้ได้หรือยังก็ให้เราหยอดแป้งลงไปนะคะถ้าเกิดเขาฟูตัวลอยขึ้นมาแสดงว่าน้ำมันของเราใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะแม่คิมหยอดแป้งลงไปแป้งของเราก็ฟูลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะน้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วให้เราปรับลดใช้ไฟกลางนะคะ ข้าวของเราจะได้สุกดีค่ะเขาจะได้ไม่ไหม้ก่อนสุกนะคะก็ให้เรานำข้าวของเรา นะคะ ก็นำลงทอดนะคะให้ทอดทีละชิ้นค่ะ ค่ะแม่คิมก็จะทอดไปเรื่อยๆก็จะสุกดีนะคะ ค่ะในระหว่างทอดก็ให้เราหมั่นคนด้วยนะคะ ข้าวของเราที่นำลงไปทอดจะได้สุกทั่วกันดีค่ะ ค่ะแม่คิมก็จะทำการทอดข้าวไปเรื่อยๆนะคะจนเขาสุกดีค่ะเดี๋ยวเราก็มา ค่ะแม่คิมก็ทอดข้าวมาเรื่อยๆนะคะจนเขาสุกดีประมาณนี้ค่ะจากนั้นแม่คิมก็จะปรับใช้ไฟแรงนะคะเพื่อให้ข้าวของเราได้ดันน้ำมันออกมาค่ะทำสูตรนี้นะคะข้าวของเราจะไม่อมน้ำมันค่ะ ค่ะในช่วงเวลานี้ก็ให้เราหมั่นคนด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ข้าวของเราได้